เดี๋ยว ก่อนนอนบำรุงผิวหน้าหน่อย เพราะวันนี้ไอ้อะไร ว่านหางจระเข้ พอดีตัดต้นกล้วยแล้วมันไปโดน เลยต้องตัดมันทั้งที่ยัง อันนี้ยังเล็กอยู่นิดหนึ่ง แต่ว่ามีใหญ่ๆก็มี มีเยอะ มีเยอะที่บ้านมีหลายรูปแบบ อันนี้แช่ไว้ตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ เพราะว่าตอนเช้าไปตัดไอ้ต้นกล้วยเก่าที่เอาเครือมันออกแล้วอะ ทีนี้มันค้างเติ่งอยู่ ทำไม่เสร็จสักที ก็เลยตัด อันนี้เมื่อกี้ล้างหน้ามาแล้ว ก่อนนอนก็เดี๋ยวบำรุงให้มันได้วิตามินจากอันนี้ จากว่านหางจระเข้หน่อย แต่ก่อนจะใช้อ่ะ อันนี้เราล้างหน้ามาแล้วนะคะ ก่อนจะใช้เราก็ต้องตัดแช่ให้น้ำเหลืองๆมันออกก่อน เพราะถ้าบางคนนะผิวอาจจะแพ้ง่าย อาจจะต้องแบบพอใช้แล้วมันจะคัน แต่ถ้าเราทำอย่างนั้นแล้วอะมันออกไปหมดแล้ว ไอ้น้ำเหลืองๆอะ ตัดแล้วก็แช่น้ำไว้ มันจะไหลออก เอาเจลที่ว่านหางจระเข้ทา เพราะว่าทำสวนตากแดดร้อน พักไว้ 2 นาที จริงๆ แรกๆก็เป็นนะคะ รู้สึกจะออกจาก รู้สึกนิดนึงว่ามันจะคัน แต่มันไม่คันนะ ดูที่ใช้แค่นี้เอง จริงๆมีตั้งเยอะนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไร ยังไม่ต้องทำอะไรมันเนี่ย เราล้างมาแล้วก็ตัดแช่น้ำไว้แล้วก็ใส่ตู้เย็นทั้งอันเลย เก็บได้หลายวัน จะใช้วันไหนเราก็เอาออกมาใช้ได้เลย ใช้วันไหนก็เอาออกมา ทาผิวด้วย ทิ้งไว้ 2-3 นาที ไปล้างออก จริงๆ ล้างหน้ามาแล้วก่อนนอน บางคนไม่ล้างออกก็ได้นะ ล้างตอนเช้า แต่นี่ล้างออกค่ะ <laughs> รู้สึกว่าต้องไปล้าง ล้างออก แล้วก็ไปนอน ยังไม่อาบน้ำ <laughs> ดึกแล้วเนาะ 3 ทุ่มแล้ว เดี๋ยวทำเสร็จก็รออีกหน่อยนึง แล้วก็ไปล้างออก ไปอาบน้ำได้เลย ให้วิตามินมันซึมซับเข้าไปในผิวหน้าเราก่อน ให้เขา ที่จริงแขนขาอะไรก็ทาได้หมดนะ ถ้าเราเป็นแผล ไอ้ตัวเนี้ยมันช่วยสมานแผลด้วย ถ้าใครเป็นสิวนะ เป็นสิวอะ ใช้ไอ้นี่ เดี๋ยวนี้เราไม่มีลูกเนาะ โตกันหมดแล้ว เมื่อก่อนเราวัยรุ่นเราก็ไม่เป็นนะ เป็นตอนโต ตอนแก่ 30 แล้วค่อยเป็นสิว อาจจะสิวจากอะไร แพ้เครื่องสำอางอะไรกัน ถ้าใครเป็นสิวอะ สิวอักเสบ สิวอะไรอะ เอาอันนี้ ยาสีฟันนะคะ ทาแต้ม แต้ม แต้ม แต้มทิ้งไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงอะ แล้วก็ไปล้างออก แล้วถ้าเป็นแผลจากสิวใช่ไหม เนี่ยก็ใช้นี่แหละ ว่านหางจระเข้นี่แหละ ทา ทา มันจะช่วยทำให้ไม่เป็นแผลเป็น เนี่ย ว่านหางจระเข้ แล้วก็เนี่ย ถ้าเกิดตากแดดนะ ตากแดดมา ผิวเราตากแดดมา แล้วก็เนี่ย ใช้เนี่ยแหละฮะ ว่านหางจระเข้เนี่ย ช่วยปรับสภาพผิวให้มันแบบว่า ไม่ไหม้เกรียมเกินไปอะ อันนี้ช่วยได้ แต่นี่ก็ทำอยู่เรื่อยนะ จริงๆอะ ทำอยู่เรื่อย เพราะว่าเอามาปลูกที่บ้านมี จะใช้เมื่อไหร่ก็ไปตัดเอา แต่อันนี้ไม่ได้ตั้งใจตัด ตัดต้นกล้วยแล้วมันล้มทับ เลยต้องเอามาใช้ซะ เสียดาย จะทิ้งเลยก็เสียดาย บางอันก็ทิ้งอยู่ที่มันไม่งาม โอเคนะคะ เดี๋ยวไปรอแป๊บหนึ่ง สัก 2-3 นาทีก็จะไปอาบน้ำไปนอนละ มันดึกละ